สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวเรมี สือบู เป็นตัวแทนจากคณะผู้จัดทำโครงงาน เรื่องการศึกษากระบวนการธรณีสัณฐานแม่น้ำเพื่อเปลี่ยนแปลงของการไหลของน้ำและตะกอนในแม่น้ำธรรมชาติ โดยใช้สมการฟิสิกส์เพื่อเป็นแนวทางการบริหารจัดการน้ำในอนาคตอย่างยั่งยืนค่ะ จัดทำโดยมีสมาชิกดังนี้ นางสาวเรมี สือบู นางสาวกัญญารัตน์ มานาก้า และนางสาว Natthanicha Changwang ครูที่ปรึกษา ได้แก่คุณครู นายประสิทธิ์ สืบจักษะค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ โครงงานนี้ศึกษาการเปลี่ยนแปลงธรณีสัณฐานแม่น้ำ เช่น การกัดเซาะและการสะสมตะกอนซึ่งมีผลต่อระบบนิเวศและเศรษฐกิจ โดยใช้สมการฟิสิกส์จำลองการไหลของน้ำและตะกอนเพื่อพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ เน้นการควบคุมการกัดเซาะ การจัดการตะกอนและลดความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติ เป้าหมายคือการใช้ทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน ลดผลกระทบจากน้ำและภัยแล้ง และวางแผนการจัดการน้ำให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงในอนาคตค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของธรณีสัณฐานแม่น้ำ 2. เพื่อประยุกต์สมการฟิสิกส์เพื่ออธิบายพฤติกรรมของการไหลของน้ำและการเคลื่อนที่ของตะกอน 3. เพื่อประเมินผลการกระทบของการเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำต่อระบบนิเวศและการใช้ประโยชน์ที่ดิน 4. เพื่อกำหนดแนวทางในการบริหารจัดการแม่น้ำอย่างยั่งยืน และ 5. เพื่อพัฒนาเครื่องมือแบบจำลองเพื่อใช้ในการคาดการณ์และวางแผนค่ะ ตัวแปรโครงงานนะคะ 1. ตัวแปรต้น ได้แก่อัตราการไหลของน้ำ คือปริมาณน้ำที่ไหลผ่านจุดหนึ่งของแม่น้ำต่อหน่วยเวลา และความเร็วของกระแสน้ำ คืออัตราความเร็วของน้ำที่ไหลในแม่น้ำ และความชันของแม่น้ำ ความลาดเอียงของพื้นท้องน้ำส่งผลต่ออัตราการไหลของน้ำ 4นะคะ ขนาดและประเภทของตะกอน คือลักษณะของอนุภาคตะกอนเช่นทรายกรวดและดินเหนียว 5. ปริมาณตะกอนที่ไหลมากับน้ำ คือปริมาณตะกอนที่ถูกพัดพาโดยน้ำ 6นะคะ โครงสร้างทางธรณีวิทยาของกลุ่มน้ำ คือองค์ประกอบของดินและหินที่มีผลต่อการกัดเซาะและสะสมตัว ต่อไปนะคะ พืชพันธุ์ริมฝั่งแม่น้ำ คือมีผลต่ออัตราการพังทลายของตลิ่งและการสะสมตัวของตะกอน และสุดท้ายนะคะ ปัจจัยจากมนุษย์ เช่น การสร้างเขื่อน การขุดลอกแม่น้ำ และการเปลี่ยนแปลงทางการใช้ที่ดินค่ะ ตัวแปรโครงงานนะคะ ต่อไปก็คือ 2 ตัวแปรตาม คือการเปลี่ยนแปลงทางธรณีสัณฐานแม่น้ำ เช่น การกัดเซาะตลิ่ง การสะสมตัวของตะกอน และการเปลี่ยนแปลงเส้นทางแม่น้ำ และอัตราการกัดเซาะและสะสมตัวของตะกอน ปริมาณตะกอนที่ถูกตัด ขออภัยค่ะ ปริมาณตะกอนที่ถูกกัดเซาะหรือสะสมในช่วงเวลาหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงของหน้าตัดแม่น้ำ เช่น การขยายตัวหรือการตื้นเขินของแม่น้ำ ต่อไปนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำ คือรูปแบบการไหล เช่น กระแสหลัก กระแสย้อนกลับ และน้ำวนค่ะ และการเปลี่ยนแปลงของคุณภาพ คืออาจจะเกิดจากปริมาณตะกอนที่เพิ่มขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวแปรควบคุม ได้แก่ตำแหน่งและช่วงเวลาที่ศึกษา คือต้องเลือกพื้นที่ที่และช่วงเวลาที่เหมาะสมเพื่อให้สามารถเปรียบเทียบข้อมูลได้ และเครื่องมือและวิธีการวัด คือต้องใช้เครื่องมือที่มีมาตรฐานและวิธีการเก็บข้อมูลที่สอดคล้องกัน ต่อไปนะคะคือเงื่อนไขของสภาพอากาศควรพิจารณาผลกระทบของปริมาณฝนและฤดูกาล ต่อไปนะคะคือระบบน้ำก่อนการทดลองหรือวัดผล เพื่อให้สามารถวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงได้อย่างถูกต้อง และสุดท้ายนะคะก็คือการควบคุมผลกระทบจากมนุษย์ คือควรศึกษาพื้นที่ที่ไม่ได้รับผลกระทบจากโครงการพัฒนาเช่นเขื่อนหรือการขุดลอกค่ะ
วิธีการดำเนินงานนะคะ 1 สมการความต่อเนื่อง สมการนี้แสดงถึงการอนุรักษ์มวลของการไหลในระบบดังสมการเลยค่ะ โดยที่ A คือพื้นที่หน้าตัดของการไหล มีหน่วยเป็นตารางเมตร Q คืออัตราการไหล มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อวินาที S คือตำแหน่งความยาวของแม่น้ำ มีหน่วยเป็นเมตร T คือเวลา มีหน่วยเป็นวินาทีค่ะ 2 สมการโมเมนตัม สมการนี้ใช้ในการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัมในการไหล ดังสมการเลยค่ะ โดยที่ h คือระดับความลึกของน้ำ มีหน่วยเป็นเมตร SF คือความลาดชันของพลังงานที่สูญเสียจากแรงเสียดทาน S 0คือความลาดชันของท้องน้ำ G คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วง มีหน่วยเป็น 9.81 เมตรต่อวินาที 3 สมการแมนนิง สมการนี้ใช้ในการคำนวณความเร็วเฉลี่ยของการไหลในทางน้ำเปิด สมการดังภาพเลยค่ะ โดยที่ v คือความเร็วเฉลี่ยของการไหล มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที n คือค่าสัมประสิทธิ์ความขรุขระของแมนนิง RH คือรังสีไฮโดรลิก มีหน่วยเป็นเมตร คำนวณจาก RH เท่ากับ A ส่วน P A คือพื้นที่หน้าตัดของการไหล มีหน่วยเป็นตารางเมตร P คือเส้นรอบเปียก มีหน่วยเป็นเมตร S คือความลาดชันของพลังงาน 4. สมการการขนส่งตะกอน สมการนี้อธิบายการเปลี่ยนแปลงของท้องน้ำ เนื่องจากการสะสม หรือการกัดเซาะของตะกอน ดังสมการในรูปภาพเลยค่ะ โดยที่ n คือความสูงของท้องน้ำ มีหน่วยเป็นเมตร QS คืออัตราการขนส่งตะกอน มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แลมดาคือความพรุนของตะกอน สรุปนะคะ ในการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของกระบวนการธรณีสัณฐานของแม่น้ำ จะต้องใช้ชุดสมการเหล่านี้ร่วมกัน โดยอาศัยแบบจำลองฟิสิกส์และการจำลองด้วยคอมพิวเตอร์ เช่น HEC RAS Diff 3D เพื่อทำนายการเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ
ต่อไปนะคะคือผลการทดลอง เราพบว่าอัตราการไหลที่เพิ่มขึ้นทำให้เกิดการพัดพาตะกอนมากขึ้นและส่งผลให้แม่น้ำมีการกัดเซาะตลิ่งในบางจุด2นะคะในบริเวณที่แม่น้ำขยายกว้างขึ้นกระแสน้ำอ่อนกำลังลงและเกิดการสะสมตะกอนมากขึ้น3นะคะพื้นที่โค้งแม่น้ำพบการกัดเซาะด้านนอกของโค้งและการสะสมตัวของตะกอนที่ด้านในโค้ง และสุดท้ายนะคะการเปลี่ยนแปลงของปริมาณตะกอนต้นน้ำส่งผลกระทบต่อการสะสมตัวของตะกอนปลายน้ำค่ะ อธิบายผลการทดลองนะคะคือการศึกษานี้แสดงให้เห็นว่ากระแสน้ำและตะกอนมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงธรณีสัณฐานของแม่น้ำซึ่งส่งผลต่อการกัดเซาะการสะสมตัวของตะกอนการเปลี่ยนแปลงของหน้าตัดแม่น้ำและผลกระทบต่อระบบนิเวศโดยรอบการใช้สมการฟิสิกส์สามารถช่วยอธิบายและคาดการณ์แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำในอนาคตซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการวางแผนบริหารจัดการแม่น้ำให้มีความยั่งยืนค่ะการนำไปใช้นะคะผลการศึกษานี้สามารถนำไปใช้ในหลายด้านได้โดยเฉพาะในการบริหารจัดการน้ำการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการอนุรักษ์ระบบนิเวศและการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศข้อมูลที่ได้จากสมการฟิสิกส์และแบบจำลองธรณีสัณฐานสามารถช่วยให้หน่วยงานภาครัฐนักวิจัยและวิศวกรรมออกแบบนโยบายและโครงการที่สอดคล้องกับธรรมชาติของแม่น้ำเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในระยะยาวได้ค่ะ สำหรับวันนี้ หนูและเพื่อนที่เป็นตัวแทนในการนำเสนอโครงงานขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ